ปีแรกเนี่ยเราจะเน้นเอาไว้เยอะหน่อยเพราะเรารู้ว่าถ้าเอาไว้น้อยเนี่ยมันจะเป็นโบ้แต่เวอร์แพนเขาก็จะปั้นตรงให้เราได้ดีอะค่ะหนู
นั่นคือตอนที่นั้นครับได้มากี่ตันครับ
ใช่ 9 ตันค่ะปีแรก
9 ตันดีใจไหมครับในฐานะที่เคยทำสวนเจ้าอื่น
ค่ะ พี่ สุดๆเลยค่ะหนูปลดหนี้เลยค่ะที่หนูติดหนี้มา3-4 ปีตั้งแต่ปลูกอะหนูปลดหนี้เลย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โห ก็ย้อนกลับไปไกลเหมือนกันนะช่วยเหลือเรานะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าสุขใจเลยตอนนั้น
ใช่
เห็นว่ามาปลูกบ้านด้วย
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหร้อย
เมื่อก่อนเป็นลูกจ้างเขาเราดูแลสวนให้เขา
ครับ
ค่ะดูแลหลายแปลงเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนกันค่ะดูแลของเขาของเราเหมือนกันคือเราติดใจตั้งแต่เราดูแลให้เขาแล้วแล้วพอเรามาปลูกของเราเราก็ใช้ของเราต่อเนื่องเหมือนกันค่ะค่ะ
ปลดหนี้
ปลดหนี้
มีบ้านใหม่
มี
มีสวนที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
ดูแลของตัวเองอย่างเต็มที่
ใช่
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนคาโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่หมู่3ครับบ้านชากกลางตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดที่นี่ครับเจ้าของสวนนั้นรู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์มาเป็นระยะเวลา8ปีแล้วเรียกว่าพร้อมกับการตั้งต้นของบริษัทเธอบอกว่าตอนนั้นเอามาใช้ในการดูแลสวนของเจ้าของสวนอื่นซึ่งเขาให้ไปดูแลปรากฏว่าโอ้โหเป็นที่ถูกใจดูแลแล้วก็งดงามทั้งเรื่องใบเรื่องดอกพร้อมทั้งเรื่องผลและวันนี้ครับเธอบอกว่า6ปีมาแล้วที่เธอใช้กับนะครับสวนทุเรียนของเธอเองปลูกไว้หมอนทองครับ230กว่าต้นเธอบอกว่าใช้คู่หูมาโดยตลอดแล้วเธอก็บอกว่าโอ้โหมันงดงามตามที่ใจเธอปรารถนาจนถึงที่เรียกว่าสอนเป็นตอนอายุ5ปีเธอก็ใช้คู่หูประกอบเรื่อยมาเธอใช้แล้วผลผลิตของเธอมาถึง9ตันนะครับปีนี้ปีที่2ของการได้ผลผลิตอายุทุเรียน6ปี230ต้นเธอบอกว่าโอ้โหดอกติดทุกต้นแล้วเธอก็ใช้ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เข้ามาช่วยในช่วงเดือนมกราคมช่วงนั้นทุเรียนของเธอนะครับกำลังเป็นผลไข่ไก่นะฮะเธอก็บำรุงมาขนาดนี้ผลใหญ่ผลโตงดงามมากเธอบอกว่ามีถึง2รุ่นด้วยกันคาดว่าน่าจะได้ผลผลิตถึง15ตันด้วยกันเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ดีค่ะ
เจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะชื่อสุธาทิพย์อินจรันชื่อเล่นเจ๊ทิพย์ค่ะ
โอ้ขออนุญาตเรียกว่าพี่ทิพย์
ได้ค่ะ
หรือเจ๊ทิพย์ดีครับ
พี่ก็ได้ค่ะ
พี่เจ๊ <laughs> เอาเจ๊ทิพย์ก็น่ารักสวยงามนะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุมนทนินใจสุทธิค่ะ ครูแม็กค่ะ
ครับคุณแม่ครับเหตุอันใดในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ถึงพาผมมายังสวนเจ๊ทิพย์แห่งนี้ครับ
ก็คือที่พามาสวนแห่งนี้นะคะ เพราะว่าพี่ทิพย์เองอะค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือไปดูแลแปลงอื่นก่อน ใช้ดีจน แปลงเนี้ยคือถือได้ว่าใช้ตั้งแต่เริ่มปลูกนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคือไปดูแลแปลงอื่นก่อนใช้ดีถึงจะมาปลูกเองอะค่ะแล้วก็ใช้คู่หูตัวนี้ค่ะดูแลยังไงก็มาฟังจากพี่ทิพย์เอานะคะ
อ้าวครับพี่ทิพย์นั้นผมขออนุญาตถามเลยนะครับพี่ทิพย์ครับ
ค่ะ
ในฐานะที่เรามาปลูกเองด้วยความมั่นใจผลิตภัณฑ์คู่หูถูกไหมครับ
ค่ะ
นี่กี่ไร่ครับเนี่ย
10 ไร่ค่ะ
กี่ร้อยต้นกันครับ
230 ต้นค่ะ
เป็นอายุ
ประมาณตอนนี้6 ปีค่ะ
ครับตอนนั้นน่ะที่เราเริ่มปลูกอ่ะก็ถือว่าดูแลมาโดยตลอด
ใช่ค่ะตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยค่ะฉีดมาตลอด
นะครับ
ค่ะ
ไอ้ความที่เรามั่นใจขนาดนั้นอ่ะผลผลิตอ่ะมันทำใบทำดอกหรือว่าทำผลยังไงครับในการสอนเป็นครั้งแรก
มันยังไงมันดีอะค่ะเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเพราะว่าตอนนั้นที่ว่าดูของลูกพี่เขาเราเริ่มใช้อะมันประทับใจพอปลูกเราก็เลยลองใช้ดูทำดูดอกมันติดทุกต้นแล้วก็คือดอกไม่ค่อยร่วงใบอ่อนก็ไม่ค่อยไอ้นี่ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความสุขใจอันหนึ่งที่ว่าใบอ่อนนะครับแล้วผลผลิตขณะที่มีอยู่
ค่ะ ค่ะใช่
ไม่เกิดการถีบลูกไปแต่ประการใด
ใช่ใช่ถึงมีก็ไม่มากค่ะมีบ้างแต่ว่าไม่มาก
แล้วตอนนั้นน่ะเมื่อตอนที่เขาอายุ5ปีถูกไหมครับตอนนั้นน่ะผลผลิตของเขาลักษณะมันเป็นยังไงครับผลหรือว่าดอกมันมากน้อยขนาดไหนอธิบายโดยละเอียดให้ผมฟังเถอะครับ
ค่ะ ถามว่ามากไหมก็สำหรับปีแรกหนูว่าโอเคนะคะมันแทบจะทุกต้นต้นที่เราทำเพราะว่าตอนนั้นต้นมันไม่เสมอหนูก็ต้นที่เล็กหนูก็ยังไม่ทำแต่ต้นที่เราทำเนี่ยติดทุกต้นค่ะ
ก็หมายความว่าตอนนั้น230ต้นเนี่ยติดกี่ต้นครับ
น่าจะอยู่ประมาณ190ต้นค่ะ
190ต้นนี่คือส่มบูรณ์แบบแล้ว
ใช ใช่ค่ะใช่
สำหรับสอนเป็นแล้วเราตอนนั้นนะครับผลของมันเนี่ยครับที่ออกมาน้ำหนักรูปทรงเป็นยังไงครับตอนนั้นนะครับ
ปีแรกเนี่ยมันถามว่ามันจะสวยเหมือนทุเรียนแก่ไหมไม่แต่มันไม่ได้ขี้เหร่เลยค่ะแต่จะอยู่ประมาณ3 4 5ค่ะใช่
ตอนนั้นนะครับตอนที่เขาออกดอกอะเป็นยังไง
ออกดอกเขาออกเต็มแบบเต็มจนล้นนะคะต้องแต่งต้องตีทิ้งค่ะเพราะว่าเขาออกตั้งแต่โคนยันปลายเลยอะค่ะ
แต่งไหมครับ เคยเห็นมาก่อนไหมครับอย่างนี้
ถามว่าเคยเห็นไหมไม่นะคะ
ถือว่า
ปีนี้ดอกเยอะมาก
แล้วคัดเหลือไว้สักกี่ลูกต่อต้นครับ
ตอนนี้ต่อต้นหนูจะอยู่ประมาณ 40-50 ต้นทีแรกเขาก็บอกว่ามันเยอะเกินแต่เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์เพราะเราเคยใช้ของเขาเราคิดว่าเขาช่วยเราได้
คำว่าช่วยเราได้เนี่ยเพราะเราจะไว้40ลูก
ใช่ 40-50 ลูก
40-50 ลูกต่อต้น
ใช่ต้นจะไม่โทรมเพราะเราคิดว่าใช่
ต้นจะไม่สม เรามีพลังที่มั่นใจขนาดนั้น
ใช่ค่ะใช่
มั่นใจขนาดนั้นเอาล่ะครับตอนที่เราใช้สูตรใหม่เนี่ยนำมาใช้เมื่อตอนทุเรียนเราตอนนั้นเป็นผลขนาดไหนครับ
ลูกไข่ไก่ค่ะ
เรามาใช้เนี่ยมันใช้ง่ายไหมครับกว่าเดิม
ใช้ง่ายค่ะตอบโจทย์ง่ายมากคือผสมง่ายค่ะละลายน้ำก็ง่าย
เพิ่มอะไรเข้าไปใน2ส่วนนี้ไหมครับ
ไม่เลยค่ะนอกจากว่าเขาเริ่มโตแล้วก็อาจจะเพิ่มแคลเซียมโบรอนตามปกติแต่คือยืนพื้นคือตัวนี้เลย
ขนาดเนี้ยเรายืนอยู่เนี่ยประมาณกลางเดือนเมษาเนี่ยครับถูกไหมฮะ
ค่ะ
ขนาดเนี้ยผลผลิตของเราเนี่ยมันมีกี่รุ่นกี่ตอนกันครับ
หนูมี2รุ่นค่ะรุ่นแรกน่าจะตัดได้ไม่เกินเดือนเมษาเนี่ยค่ะประมาณ25
25 เมษายนนี่นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วอีกรุ่นก็ประมาณกลางเดือนพฤษภาก็น่าจะหมดแล้วค่ะ
โอ้ ตอนนี้ครับเป็นรุ่นที่2ถูกไหมครับ
ค่ะปีที่สอง
ที่ขนาดนี้ที่เราเห็นผลขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ปีที่2เนี่ยตอนนั้นนะครับมีดอกเนี่ยเป็นยังไง230ต้นจากปีแรก190ต้นเราเตรียมผลไว้ปีนี้ปีที่2ที่การเป็น
ปีนี้ยิ่งยิ่งดีกว่าปีแรกค่ะต้นที่เราทำสารติดทุกต้นค่ะแล้วดอกเขาเต็มทุกต้นค่ะ
ทั้ง 230ต้นเลย
เต็ม ไม่ค่ะ
ประมาณ
เราจะตีเสียประมาณ10ต้นต้นที่ว่าไม่พร้อมเราก็คือไม่ทำเราจะทำประมาณ220ต้น
ก็คือตีเสียไว้ก่อนเพราะว่าต้นยังไม่อาจจะพลาดผ่านต้นเล็กเกินไปนะครับ220ต้นเนี่ยครับเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ต้นเล็กค่ะต้นเล็กใช่ ใช่ หนูสังเกตนะคะช่วงที่เขาเบ่งเนี่ยภูเขาจะเต็มแล้วพอช่วงที่ตัดเนี่ยเนื้อเขาจะเหลืองคือเขาจะเหลืองเสมออะค่ะ
เรียกว่าทุกลูกนี่ก็เหลืองเสมอเลย
ใช่ใช่
เรียกว่าตรงตามสายพันธุ์
ใช่ค่ะ
ดังนั้นถ้าขนาดเนี้ยเราคิดว่าแต่ละลูกแต่ละผลเนี่ยนะครับปีนี้เป็นยังไงครับถ้าในสายตาของเราเนี่ยดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว
ดีขึ้นค่ะ
อย่างไรบ้างครับ
ดีขึ้นเยอะคือรูปทรงเขาสวยขึ้นอาจจะด้วยว่าอายุปีเขาเยอะขึ้นคือความสมบูรณ์เขาพอเขาโตขึ้นเขาสมบูรณ์ขึ้นเขาก็ดูแลลูกได้ดีขึ้นลูกเขาสวยขึ้นกว่าปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วมันเป็นปีแรกด้วยแต่ก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่มากแต่ปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วเยอะ
ครับ ครับ แต่ว่า ครับหนามมันเป็นยังไงครับหนามของมันเขา
น้ำเขียวค่ะ
ครับผม
ค่ะน้ำหนักก็โอเคนะคะอยู่ประมาณ3-4-5ใช่ใช่ค่ะ
ไซส์กล่องเลยนะครับ แล้วขั้วหรือว่าก้านของเขาเนี่ยมันมีการขยายยืดยังไงหรือว่าขั้วมันเหนียวยังไง
ปีนี้ก้านเขาใหญ่อะถึงเขาจะสั้นแต่ว่าก้านเขาสมบูรณ์มาก
ถ้าคำว่าก้านใหญ่อย่างนี้มันมีผลยังไงต่อผลครับ
ยังไงอะเหมือนอาหารเขาเต็มที่อะค่ะ
อ๋อเรียกว่าท่อส่งอาหารก็จะมากขึ้นถูกไหมครับ
ใช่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 
ท่อส่งอาหารมากขึ้นแล้วก็ทำให้ขั้วเขาเหนียว
ใช่ ใช่ค่ะ
พวกลมอะไรที่ผ่านมาก็ยังจะช่วยได้
ได้ช่วยได้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ดังนั้นเมื่อช่วยกันอย่างนี้คาดว่าปีนี้เราเอาเป็นตันกันดีกว่า พี่ทิพย์คาดว่ากี่ตันครับ
ไม่ต่ำกว่า15ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า15ก็
แต่จะเท่าไหร่
ไม่รู้แต่ไม่ต่ำแน่นอน
ไม่รู้ ไม่ต่ำแน่นอนค่ะ
เพราะปีที่แล้วเรา9ตัน
ค่ะ
ปีนี้ไม่ต่ำกว่า15 ก็หมายความว่าปีนี้นอกจากมีเงินที่เก็บรวบรวมไว้แล้วยังอาจจะซื้อทองเก็บไว้ได้ด้วย
ค่ะ
ครับเพราะหนี้สินไม่มีแล้วถูกไหมครับ
ค่ะค่ะไม่มีแล้วค่ะ
พี่ทิพย์ในฐานะที่ดูแลสวนผู้อื่นมานะครับเจ้าของสวนรายอื่นๆแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยร่ำรวยเลยนะครับเราเคยเห็นไหมครับว่าต้นทุนสมัยที่คนเขาใช้เคมีใช้อาหารพืชต่างๆเนี่ยที่หลากหลายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเคมีในการดูแลต้นพืชต่างๆเนี่ยมันใช้มหาศาลในสมัยก่อนถูกไหมครับ
ใช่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 
พอพี่ทิพย์หันมาใช้นะครับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะสูตรใหม่เนี่ยพี่ทิพย์คิดว่ามันจะลดต้นทุนไปสมมติเมื่อก่อนเราใช้เต็มร้อยเลย
อ่า
ปัจจุบันเนี่ยเราเหลือต้นทุนละสักกี่บาทกันครับ
น่าจะประมาณ60-70นะคะ
เหรอครับ
เพราะว่ามันจบเลยไม่ต้องไปหาตัวอื่นอีกแล้ว มันมีพร้อมจบ คือมันสะดวกเลยค่ะ แล้ว ถามว่าสารอาหารมันก็คือครบ เพราะทุกวันนี้ที่พอตัดลูกเสร็จก็ใช้คู่นี้อย่างเดียวกับยาฆ่าแมลงยาลาแค่นั้นเองไม่ได้ต้องไปดูตัวอื่นมาเพิ่มอีกแล้ว
ดังนั้นก็หมายความว่าสิ่งที่พี่ทิพย์เจอเนี่ยก็คือคู่หูมหัศจรรย์นะครับ
ใช่
แล้วพี่ทิพย์ได้ใช้หญิงเกษตรอะไรหรือยังครับ
ใช้ค่ะใช้
ใช้แล้วนะครับ
แต่ว่าหนูจะไม่ได้ใช้ตลอดแต่คือจะใช้ช่วงที่ว่าพอเรามีเริ่มมีดอกมีลูกเราจะใช้แล้วเดี๋ยวพอเราตัดลูกเสร็จเราก็จะใช้ค่ะเราจะใช้แค่สองช่วง
เรียกว่าเป็นช่วงๆ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะเราจะบำรุงเขาใช่
เพื่อเติมอาหารให้เต็มเข้าไปอีก จากทางรากมาเลยนะครับ ดังนั้นก็หมายความว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่ทิพย์ถูกอกถูกใจ
ค่ะ
อยากจะบอกพี่น้องด้วยภาษาแบบพี่ทิพย์นะครับที่เรียกกันว่าดูแลทั้งสวนทุกสวนมาแล้วนะครับพี่ทิพย์อยากจะบอกเขายังไงครับ
ก็อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะ เพราะว่าตัวหนูเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อตรงกับเวอร์แพนเราก็อาจจะมีแว็บบ้าง เพราะว่าไม่มั่นใจ แต่พอเราได้ไปลองตัวอื่นแล้วมันไม่ประทับใจเหมือนเวอร์แพนก็เลยอยากจะเชิญชวนชาวสวนที่ว่าทำสวนทุเรียนด้วยกัน หรือแม้แต่สวนเงาะสวนมังคุดอะไรอย่างเงี้ยลองเปิดใจดูค่ะ เพราะว่ามันดีจริงๆค่ะไม่คือชาวสวนเราจะไม่โกหกกัน เราดูต้นไม้เป็นตัวอย่างถึงว่าหนูจะพูดอาจจะไม่ชัดเจนเท่ากับต้นไม้ที่เราเห็นค่ะ
ความชัดเจนอยู่ที่ต้นไม้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มาดูกัน ถึงแม้ว่าเรา
230ต้นเนี่ยหนูไม่มีป่วยสักต้นหนึ่งเลยค่ะไม่มีแผลไม่มีขูดสักต้นหนึ่งเลย ค่ะ
คุณแม็กเพิ่มเติมอะไรไหมครับในส่วนให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจถึงคู่มหัศจรรย์สูตรใหม่ครับ
ค่ะคู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่ของเรานะคะ ก็คือตัวไคโตซานเป็นตัวผงนะคะ ใช้ง่ายนะคะ สามารถรวมกับยาลายาฆ่าแมลงหรือยาอย่างอื่นได้นะคะ ไม่มีตะกอนนะคะ คือช่วยให้ชาวสวนพกพาสะดวก แล้วก็คือใช้ร่วมกับตัวยาตัวอื่นง่ายขึ้นค่ะ ถ้าชาวสวนท่านใดยังไม่เปิดใจนะคะ ลองเปิดใจใช้ค่ะ แล้วจะรู้ว่าคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนสูตรปรับปรุงใหม่ดีจริงค่ะ
โอ้โหนี่คือพลังของนักการเกษตรที่ชื่นชมกับผลิตภัณฑ์ที่เรียกกันว่าทรงคุณภาพนะครับทรงพลานุภาพในการช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศเพื่อความยั่งยืนพี่ทิพย์บอกว่าแม้จะจิตใจของเธอนั้นนะครับเคยแวบออกไปข้างนอกก็หมายความว่ามีการนอกใจกันเกิดขึ้นในบางครั้งก็เพราะว่าเธออยากทดลองแต่เมื่อทดลองอย่างอื่นแล้วครับเธอก็บอกว่าสู้นะครับนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่ของ3เกลอไม่ได้เธอก็กลับมาใช้อย่างจริงจังและที่เธอเห็นผลในขณะนี้15 ตันต่ำๆเธอบอกสูงกว่านั้นนี่คือความยั่งยืนอย่างแท้จริงหลังจากช่วยปลดหนี้ปลดสินแล้วยังมีเงินสะสมเงินเก็บเพื่อความยั่งยืนทางการเกษตรสุขภาพก็ดีหัวใจของเธอนั้นมีแต่ความสุขวันนี้เธออยากจะบอกกล่าวทุกคนว่ามาเถอะครับมาร่วมกันในการใช้3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่แต่อย่าลืมนะครับผู้ที่ใช้แล้วก็มักจะมีผู้เลียนแบบของดีนะครับของแท้ก็มักจะมีผู้ที่ต้องการเลียนแบบเสมือนแต่ความเสมือนนั้นต้นไม้ก็ถามว่าความชอกช้ำน้ำใจกับเกษตรกรก็จะเกิดขึ้นตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกันรณรงค์ใช้ของจริงของแท้เพื่อเกษตรกรไทยที่ยั่งยืนมีพลังในการทำงานต่อไปครับวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเราจะไปหาทุกสวนที่ต้องการความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้สวัสดีลาครับ
ดีค่ะ
3 เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทย ยั่งยืน ยั่งยืน